หางานวันนี้ สวัสดีครับ
บริษัทสยามมัลติคอน จำกัด รับสมัครแม่บ้าน ประจำบ้านเจ้าของบริษัท บางนา รายละเอียดงาน รูปแบบงานเป็นงานประจำ จำนวนที่รับ หนึ่ง ตำแหน่ง สถานที่ปฏิบัติงาน กรุงเทพมหานคร เขตประเวศ เขตบางนา เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หน้าที่ความรับผิดชอบ ดูแลความสะอาดบ้าน รดน้ำต้นไม้ ซักผ้า รีดผ้า ใช้ความร้อนให้พอเหมาะกับชนิดของผ้า เตรียมอาหาร ล้างจาน อยู่ประจำ มีที่พักให้ คุณสมบัติเพศหญิง อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ประสบการณ์ หนึ่งถึงห้า ปีขึ้นไป สวัสดิการประกันสังคม สนใจสมัครงานตำแหน่งงานนี้ กรุณาติดต่อ คุณเกวลิน เบอร์ผู้ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก เก้า หก สี่ ห้า หก หรือจะสมัครผ่านทางเว็บ jobbkk ดอท คอม ข้อมูลติดต่อทางบริษัทตามที่โชว์นี้เลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวรับสมัครงานครับ